ครั้งแรกที่ผู้ชายถอดเสื้อต่อหน้าแฟน คู่ต่อสู้รู้สึกปวดตาอีกครั้งหันไปจากไป เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่เขารักมา 20 ปีจะเป็นผู้ชาย แม้แต่ให้ลูกชายเขา แต่ชายรูปงามในชุดสูทที่ยืนอยู่บนสนามแห่งนี้คือชายชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เขาหลงรักมา 20 ปี ชายชาวฝรั่งเศสยังไม่ได้ตั้งปณิธาน ซองและลิงตกลงที่จะบอกทุกอย่าง และเปิดเผยความลับที่ถูกปกปิดมานานหลายปี ณ เวลานี้ความรักของสองคนนี้ได้ตายลงอย่างสมบูรณ์ ในยุค 60 เรเน่เป็นนักการทูตชาวฝรั่งเศสที่มาถึงจีนเป็นคนแรก ก็เหมือนกับชาวต่างชาติคนอื่นๆ เรเน่ยังดูเหยียดผิว ก็ยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนมากนัก วันนั้นเรเน่ได้รับเชิญให้ไปดูการแสดงของคณะละคร บนอัฒจันทร์ ซองไลลิง นักแสดงโอเปร่าชื่อดัง ร้องเพลงโอเปร่า Madame Butterfly เรื่องราวของความรักและการถูกทอดทิ้ง มาดามบัตเตอร์ฟลายเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่เปราะบาง ยอมจำนนต่อคนรักผิวขาวของเธออย่างไม่มีเงื่อนไข ในที่สุดหลังจากถูกทรมานอย่างทารุณเธอก็ยอมตายเพื่อคนที่เธอรัก นี่เป็นการเล่นที่นิยมมากในหมู่คนผิวขาวในเวลานั้น คนผิวขาวรู้สึกเสียใจกับความรักครั้งนี้เรเน่ยังประทับใจกับเรื่องราวความรักที่ซาบซึ้ง ยิ่งถูกผู้หญิงแสดงบนเวทีนี้ดึงดูดความสนใจมากขึ้น เขาไม่เคยเจอสาวตะวันออกที่น่าดึงดูดขนาดนี้มาก่อน แต่ไม่มีใครบอกเขาว่านักแสดงในคณะเป็นเด็กชายที่แสร้งทำเป็นผู้ชาย หลังจากจบเรเน่ก็ตามหาซองไลลิงอย่างแข็งขัน สรรเสริญซองไลลิงที่รับบทเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่โดดเด่น แต่ซองไลลิงไม่สนใจคำชมนั้น ผมไม่เคยเห็นใครแสดงได้อย่างน่าเชื่อเหมือนคุณหญิงคนนี้ การชักชวน คุณกำลังพูดถึงฉันที่แสดงเป็นสาวญี่ปุ่น คุณน่าจะรู้จักญี่ปุ่นในช่วงสงคราม คนจีนหลายหมื่นคนได้กลายเป็นอาสาสมัครทดสอบ แต่ฉันคิดว่าคุณไม่เข้าใจการประชดประชันในนั้น คำถามที่กระทันหันทำให้เรเน่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เขาเป็นคนขี้อายและอ่อนแอโดยเนื้อแท้เขาได้แต่ตื่นตระหนก และอธิบายว่าเขาไม่ได้หมายถึงอะไร เพียงแค่สัมผัสถึงการเล่นที่สะเทือนอารมณ์ แต่โดยไม่คาดคิดซองและลิงมองเขาด้วยสายตาประเมิน ถ้าสาวสวย ผมบลอนด์ผิวขาวตกหลุมรักนักธุรกิจญี่ปุ่น ตัวเล็กตัวเตี้ย การถูกหักหลังการอกหักและความตายเพื่อความรัก เป็นเพราะผู้หญิงตะวันออกยอมตายเพื่อผู้ชายตะวันตก นั่นคือเหตุผลที่ผมรู้สึกประทับใจ ซองและลิงล้อเลียนภาพลวงตาที่ไม่สมจริงของชาวตะวันตก ในการรับรู้ของชาวตะวันตก มีบางอย่างลึกลับเกี่ยวกับผู้หญิงตะวันออก สวย ให้เกียรติ อ่อนโยนและสง่างาม เหมือนผู้หญิงญี่ปุ่นแมดามบัตเตอร์ฟลายตกหลุมรักคนขาว ไม่ว่ายังไงเธอก็รอคนที่เธอรักอยู่เสมอ หากฝ่ายตรงข้ามทรยศ เธอยังอกหัก เรเน่ไม่คิดว่าผู้หญิงตะวันออกจะวิเคราะห์ได้ชัดเจนขนาดนี้ นี่ทำให้เขาเข้าใจตัวอักษรจีน หลังการพูดคุย ซองและลิงกล่าวว่าถ้าเขาต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโอเปร่า สามารถไปที่ Beijing Opera Institute เพื่อดูรายการพิเศษเพิ่มเติม หลังจากกลับบ้าน เรเน่บอกภรรยาของเขาเกี่ยวกับความเย่อหยิ่งและเย็นชาของผู้หญิงจีน แต่ถึงปากจะว่าอย่างนั้น แต่เห็นได้ชัดว่าเขาสนใจซองและลิง มากเป็นเพียงว่างานอดิเรกนี้ยังคงไม่สามารถหลีกหนีจากจินตนาการและความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับความลึกลับของงอหญิงสาวชาวตะวันออกการบรรยายของซองไลลิงไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเรเน่เกี่ยวกับวัฒนธรรมตะวันออกเขายังวางโปสเตอร์ Madame Butterfly ไว้บนโต๊ะ 2-3 วันต่อมาเขาได้พบกับซ่งลี่หลิงอีกครั้งเรเน่ไปเบจิงออเปร่า อะคาเดมี่เขาสวมสูทและนั่งอยู่ท่ามกลางปู่ย่าตายายชาวจีนเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างแปลกเมื่อซองไลลิงปรากฏตัวอย่างสง่างามเรเน่ตะลึงเล็กน้อยดันแขนเสื้อขึ้นเบาๆเสียงที่ยืดหยุ่นดวงตาของเรเน่ดูเหมือนจะเปล่งประกายเขาอดไม่ได้ที่จะพัฒนาความรู้สึกต่อซอง และลิงหลังจบการแสดงเขาต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงสาวลึกลับคนนี้ภายใต้สายตาที่เกลียดชังของทุกคนเรเน่เข้าไปข้างในเพื่อตามหาซอง และลิงดูร่างที่สง่างามหลังม่านสิดวงตาของเรเน่เป็นประกายความต้องการทางเพศเล็กน้อยพวกเขาถูกกั้นด้วยม่านบางๆคุยกันซงลี่หลิงเปิดม่านออกและมองตรงไปที่เรเน่เป็นสุภาพบุรุษจุดบุหรี่ให้ฉันหน่อยเรเน่งุนงงตอนนี้เป็นทาสของความรักเขารีบไปจุดบุหรี่เพื่อช่วยศัตรูเพลงที่น่ารักของลิลิงซ่อนอยู่ข้างในเย็นวันนั้นเรเน่พาเธอกลับบ้านคนสองคนพูดคุยและหัวเราะกันบนท้องถนนความรู้สึกของเรเน่และภรรยาของเขาเปลี่ยนไปในไม่ช้าเลือกที่จะอยู่อย่างเคารพซึ่งกันและกันและซองและลิงต่อหน้าเธอทั้งน่ารักและลึกลับคำใบ้ของตะวันออกไม่เปิดทำให้เรเน่ตกหลุมรักมากยิ่งขึ้นหลังจากลากันไปซองและลิงหยุดไม่ให้เรเน่ยืนอยู่หน้าบ้านของเธอเพราะไม่มีสาวตะวันออกคนใดเชิญผู้ชายเข้าไปในบ้านของเธอดื่มสุราสามารถเลือกเล่นได้อีก1วันเท่านั้นเรายังต้องฝึกฝนกันต่อไป
Education.
เรเน่ทนไม่ได้ก็ยังต้องปฏิบัติตามวัฒนธรรมตะวันออกนี้แต่เย็นวันถัดไปเรเน่ทนไม่ได้ที่จะมองหาเธอซองเลลิงรับชาเป็นของขวัญสำหรับแขกเรเน่ทนไม่ไหวแล้วเอื้อมมือไปจับมือของซองเลลิง ทันทีหลังจากพยายามไม่สำเร็จหลายครั้งในที่สุดเรเน่ก็กอดซองเลลิงไว้ในอ้อมแขนของเธอฉันไม่เคยชวนผู้ชายมาที่บ้านเลย
My home before.
การกระทำนี้ทำให้ฉันรู้สึกกลัวทันทีที่ริมฝีปากของพวกเขาแตกกันระยะห่างระหว่างคนทั้งสองก็ถูกลบออกไปโดยสิ้นเชิงแต่แล้วซองเลลิงก็หันหลังเดินจากไปทำให้เรเน่ตกอยู่ในห้วงความคิดภายในครึ่งปีเรเน่ไม่เคยมาหาซองเลลิงอีกเลยบางทีการกระทำนั้นทำร้ายความนับถือตนเองอาจเป็นเพราะงานยุ่งเกินไปในปาร์ตี้เขาถูกเพื่อนร่วมงานเลือกปฏิบัติอีกครั้งเรเน่ต้องการคืนหน้าและรู้สึกปลอดภัยต่อหน้าภรรยาของเขาแต่ภรรยาของเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทนทุกข์ยังคงคุยกับคนที่ดูถูกเขา
他放在眼里的男人交谈。
การจ้องมองของเรเน่ว่างเปล่าเขาจำคนที่ปลอบฉันได้อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นซองเลลิงก็ทนทุกข์ทรมานมากเช่นกันเธอเขียนจดหมายรักฉันไม่เห็นข่าวของคุณเลยจนถึงตอนนี้บางครั้งฉันก็เกลียดคุณแต่บางครั้งฉันก็เกลียดตัวเอง
Sometimes I hate myself.
แต่ยังคง จดจำคุณเสมอดูคำบอกรักเหล่านี้สิเรเน่ตื่นเต้นมากเขากำลังจะพบกับซ่ง ลิหลิง แต่ทันทีที่ฉันไปถึงประตูฉันรู้ว่าฉันได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองกงสุลของสถานทูตฝรั่งเศสในจีน เรเน่มีความสุขและภูมิใจอย่างยิ่ง คืนนั้นเขารีบไปหาซองและลิงที่หายไปทันทีสองคนที่รู้สึกเหงามากๆ ค่อยๆ ค้นหามิตรภาพ ไม่สนใจระยะทางและความสงสัย ความรักที่เก็บกดมานานก็ระเบิดออกมาเช่นกัน เมื่อเสื้อผ้ากำลังจะถอดซองและลิงขอร้องให้เขาอย่าทำอย่างนั้น เพราะชาวจีนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก เรเน่ประนีประนอมและเคารพวิธีการสื่อสารของซอง และลิงช่วงนี้เหมือนคู่รักหนุ่มสาว ตั้งแต่นั้นมาสองคนอยู่ห่างกันไม่ได้ และลิงจะพาเรเน่ปีนกำแพงเมืองจีน เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์จีน เรเน่ได้เรียนรู้ความรู้มากมายจากเลลิงทำให้ประสบการณ์ของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในการทำงานยังมั่นใจกว่ามาก ผู้บังคับบัญชาไว้วางใจเขามากและยกย่องเขา ให้ฉันมีส่วนร่วมในการประชุมลับและแผนการมากมาย เรเน่เชื่อใจเลลิง มาก โดยธรรมชาติแล้วเขาจะบอกเธอทั้งหมดนี้ แต่สิ่งที่เรเน่ไม่คาดคิดคือ เลลิงจะรายงานสิ่งเหล่านี้ให้พรรคพวกของเธอทราบ เขาเริ่มเล่าเรื่องเวียดนามให้ฉันฟัง ชาวอเมริกันตั้งใจที่จะเสริมกำลังกองทัพ ทหาร 170,000 นาย
Soldiers.
กลายเป็นว่าจุดประสงค์ของเลลิงในการเข้าหาเรเน่คือเพื่อรับข้อมูล และตัวตนที่แท้จริงของเธอคือสายลับ เลลิงแลกร่างกายของเธอกับข่าวกรอง แต่กลับไม่ได้รับความเคารพเท่าที่ควร เพื่อนร่วมงานมองดูเลลิงที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอย่างละเอียด แค่ถามเลลิงว่าทำไมเรเน่ถึงไม่อยู่ที่นี่ แต่ยังแต่งตัวเป็นสาวอยู่ ลิลิงบอกว่าเธอจำเป็นต้องแต่งตัวเหมือนของจริง เพื่อไม่ให้เกิดช่องโหว่ วันถัดไป เรเน่เคารพเลลิงเสมอไม่เคยบังคับให้เธอทำตามความประสงค์ของเธอ แต่จนถึงหนึ่ง วันเรเน่เมามา เขารีบเข้าไปในห้องของเลลิงเหมือนสัตว์ไม่อบอุ่นเหมือนเคย เธอขอให้เธอขยายเสื้อผ้าของเธอเสียงดัง เลลิงมีข้อแก้ตัวมากมายในการซ่อน แต่ยังถูกเรเน่จนมุม ไม่มีทางอื่นที่เลลิงทำได้เพียงประนีประนอม สิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผย เลลิงพูดได้อย่างเดียวว่าเธอท้อง เรเน่มีความสุขมากหลังจากได้ยินเช่นนั้น เขาโน้มตัวให้ลิลิงขอบคุณและสัญญาว่าจะพาเธอไปฝรั่งเศสแซงทำเป็นคนท้อง ลิลิงต้องทำตามธรรมเนียมในชนบท คนท้องต้องกลับบ้านไปเลี้ยงลูก จนกว่าฉันจะอายุ3 เดือนฉันยังหาพ่อไม่ได้ เรเน่บอกว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือผู้หญิง พวกเขาทุกคนจะต้องดีใจ ก่อนขึ้นเครื่องเลลิงบอก เรเน่ฉันแน่ใจมาก นี่จะเป็นเด็กผู้ชาย เรเน่เชื่อมั่นในตัว เลลิง หลังจากที่คุณสองคนบอกลาที่ท่าเรือ เลลิงไม่เคยขึ้นเครื่อง ไปหาเพื่อนร่วมงาน เธอบอกว่าเธอต้องการเด็กผู้ชายที่มีผมสีดำและตาสีน้ำตาล มิฉะนั้นจะไม่สามารถทำงานข่าวกรองต่อไปได้ เพื่อนร่วมงานคิดว่าเธอบ้าไปแล้ว หลังจากได้ยินมัน จู่ๆเลลิงก็พูดขึ้นมาว่ามีปัญหา ทำไมบทบาทของผู้หญิงในอุปรากรปักกิ่ง จึงแสดงโดยผู้ชาย ไม่รู้ นั่นเพราะมนุษย์จะรู้ ผู้หญิงจะมีปฏิกิริยาอย่างไร นี่เป็นวิธีที่ดีในการช่วยให้เลลิงประสบความสำเร็จ เพื่อนร่วมงานเพิ่งตกลง แต่ของดีอยู่ไม่นาน สังคมสมัยนั้นวุ่นวายมาก ทุกที่คือสโลแกนการต่อสู้กับเทพเจ้างู การแสดงถูกแท็กด้วยสโลแกนนั้นด้วย ชุดและเวทีทั้งหมดถูกเผา ในฐานะนักแสดงงิ้วปักกิ่งอย่างเลลิงฉัน ทำได้แค่หนี วันนั้นลิลิงกอดเด็กเพื่อตามหาเรเน่ บอกเขาทีว่านี่คือลูกของเรา เรเน่มีความสุขมาก เขาตั้งใจจะแต่งงานกับเลลิง จะพาแม่และลูกสาวไปฝรั่งเศสเพื่ออยู่กับเธอ แต่ความจริงนั้นโหดร้าย ในเวลานี้เรดกัสปรากฏตัวที่ประตู พวกเขาต้องการเอาตัวเลลิงและลูกไป เรเน่เป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ไม่สามารถห้ามพวกเขาไม่ให้พาภรรยาและลูกไป แล้วเพราะเลลิงเป็นสมาชิกของคณะ จึงถูกนำไปศึกษาใหม่ ในขณะเดียวกัน ชีวิตของเรเน่ก็ไม่สนุกเช่นกัน เพราะปัญหาใหญ่ในที่ทำงาน เขาจึงถูกลดตำแหน่งกลับไปฝรั่งเศส เช่นนั้น2คนต่อ1ที่ ตั้งแต่นั้นก็หายไป ในที่สุดเรเน่ก็ตกงานภรรยาของเขาก็ทิ้งเขาไปเช่นกัน ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้น ทุกวันต้องกินขนมปังจุ่มเหล้าแพะเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ทั้งวัน จนกระทั่งไม่กี่ปีต่อมา เรเน่ผู้ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ยากในปารีสดูเหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบที่รัก แค่หันไปก็เห็นคนที่ฉันคิดถึงเสมอ เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เรเน่โผเข้ากอดคนรักทันที มันยากมากที่จะเจอคุณอีกครั้ง คิดว่าคนสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เรเน่ไม่รู้ว่าเธอถูกเอาเปรียบ และลิงบอกว่าลูกชายของพวกเขายังคงอยู่ในจีน ถ้าต้องการพบเด็กผู้ชาย ต้องกลับไปจีนเพื่อส่งข่าวกรอง ตามคำแนะนำของเลลิง เรเน่พบงานที่มีสถานะต่ำในแผนกข่าวกรอง ด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถเข้าถึงเอกสารลับของสำนัก แต่ฉากที่สวยงามนั้นอยู่ได้ไม่นาน เรเน่ถูกจับในข้อหารั่วไหลของข่าวกรอง เขาก็ไม่แปลกใจกับสิ่งนี้เช่นกัน แต่การได้เห็นฉากนี้ในศาลทำให้เขาตกใจ เขาสงสัยในสายตาของเขา แต่ชายที่สวมเสื้อกั๊กต่อหน้าต่อตาคือมาดามบัตเตอร์ฟลายของเขา ความจริงถูกเปิดเผย และลิงบอกผู้พิพากษาว่าทั้งหมดเป็นการสมรู้ร่วมคิด เขาไม่ใช่แค่ผู้ชาย แต่ก็เป็นสายลับที่อยู่ข้างๆ เรเน่เขาเข้าหาเรเน่โดยแกล้งทำเป็นเด็กผู้หญิงเพื่อสติปัญญา ลูกของเขาก็เป็นของปลอมเช่นกัน แต่ผู้พิพากษาไม่สนใจเรื่องนี้ พวกเขาสงสัยว่าจะรักษาความสัมพันธ์ลึกลับนี้ได้อย่างไร และลิงกล่าวว่าเรเน่เคารพผู้หญิงตะวันออกเป็นอย่างมาก เรเน่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขา สิ่งนี้ทำให้ French Romantics ไม่น่าเชื่อ เขารู้ไหมว่าคุณเป็นผู้ชาย เขาไม่รู้ผู้พิพากษา เขาไม่เคยถามฉัน การทดลองสิ้นสุดลงแล้ว สองคนนั่งตรงข้ามกันในท้ายรถ คุณคือมาดามบัตเตอร์ฟลายของฉันหรือเปล่า คุณยังรักฉัน ใช่ไหม แม้ว่าฉันจะสวมเสื้อกั๊กและเนคไท คุณดูไม่เหมือนมาดามบัตเตอร์ฟลายของฉันเลย ในที่สุดเลลิงก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เรเน่ล่มจริงๆ เขาหลับตาเพื่อหนี จากนั้นเลลิงก็คุกเข่าลงบนพื้นจูบมือของเรเน่ เรเน่หลับตาแน่น สัมผัสลมหายใจใบหน้าที่คุ้นเคย คุ้นเคยกันดี ฉันคือมาดามบัตเตอร์ฟลายของคุณ แต่เพียงแค่ลืมตาขึ้นทุกอย่างก็เหมือนฝันร้าย ช่วงเวลานี้เรเน่เข้าใจ ผีเสื้อที่รักตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเพียงละคร ในที่สุดเรเน่ก็ถูกตัดสินจำคุก และเลลิงถูกส่งตัวข้ามแดนไปยังประเทศจีน จากนั้นเป็นต้นไป เรเน่กลายเป็นตัวตลกในสายตาของชาวฝรั่งเศส เขานั่งท่ามกลางเสียงหัวเราะของฝูงชน มองกระจกที่แต่งหน้าอยู่ วาดใบหน้าของมาดามบัตเตอร์ฟลายกำลังเตรียมเล่นรอบสุดท้าย ในใจของฉันมีนิมิตแห่งตะวันออก
Of the Orient.
ในสายตาของคู่รัก
Her almond eyes.
เธอยังเป็นผู้หญิง ผู้หญิงสามารถเสียสละได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรัก ถึงผู้ชายคนนั้นจะไม่คู่ควรกับเธอ ให้เธอพูด
She would
ตายอย่างเจ็บปวด ดีกว่าใช้ชีวิตแบบนั้นตลอดไป ควรไปที่ฉากสุดท้าย ในคุกห่างไกลจากจีน ฉันพบเธอ ฉันชื่อเรเน่
Is Rene Gallic.
เรียกอีกอย่างว่ามาดามบัตเตอร์ฟลาย
As Madame.
เพิ่งพูดจบมีเสียงปรบมือ เขามองตัวเองในกระจกและเข้าใจว่า กลายเป็นว่าคุณคือมาดามบัตเตอร์ฟลาย ดูเหมือนคุณจะเข้าใจความรักของผู้หญิงคนนั้น ดังนั้นภายใต้เสียงปรบมือของทุกคน เขาใช้วิธีที่มาดามบัตเตอร์ฟลายทำเพื่อยุติวันที่แสนทรมาน ในขณะเดียวกันเลลิงขึ้นเครื่องกลับจีน ตาของเขาแดงเล็กน้อย และเต็มไปด้วยน้ำตา ละครเรื่องนี้ดูเหมือนจะมีแม้กระทั่งรักแท้ สุดท้ายใช้โศกนาฏกรรมและความเสียใจปิดม่าน แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดว่าหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมเกินไป เรื่องราวที่ดูเหมือนมีมนต์ขลังนี้ดัดแปลงมาจากเรื่องราวในชีวิตจริง ความทรงจำที่สวยงามมักมาพร้อมกับโศกนาฏกรรม เมื่อเรเน่เห็นเลลิงในชุดสูทเขารู้ทันทีว่าความฝันของฉันได้จบลงแล้ว และเมื่อเลลิงมองเรเน่เป็นผู้ชาย ดวงตาเต็มไปด้วยความอับอาย และความระมัดระวัง เขาเป็นผู้ชายอย่างชัดเจน เป็นผู้หญิงด้วย สองคนอยู่ด้วยกัน 20 ปี แต่ไม่มีความปรารถนา เรื่องราวความรักหวานอมขมกลืน ความหอมหวานของความรักบางทีพวกเขาอาจเคยสัมผัสมันมาแล้ว มันสั้นเกินไป